สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวเม่าค่ะข้าวเม่า แล้วมาดูสิ่งประดิษฐ์นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูเพลิดเพลินตาไปเลยนะคะ นี่ข้าวเม่านะคะ นี่เห็นไหมคะโรยน้ำตาลทราย นะคะโรยน้ำตาลทรายอร่อยด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็โรยไปด้วยน้ำตาลทรายมากินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ก็เป็นงานประดิษฐ์นะคะ ขึ้นมาจากแก้วพลาสติกนะคะ ที่เขาทิ้งไปแล้วนะคะ เอาเศษกระดาษมา ห่อหุ้มนะคะ มีต้นนี้เนี่ยดูทำต้นมาปะทำเล่นๆสนุกสนุกนะคะ นี่ มาโชว์นะคะ นี่เป็นองุ่นค่ะไม่มีผลไม้เราเอาไปหา นี่องุ่นองุ่นองุ่นมากินกันองุ่นนะจ๊ะมากินองุ่นเลยนะจ๊ะตั้งดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะ เขาแบบว่าถ้าเราฐานเขาไม่ไอ้นั่นนะคะ เขาก็จะไม่ตรงนี่เราก็ต้องตรงนี่นะคะ นี่องุ่นนะจ๊ะ นี่ก็เป็น พวงกุญแจตุ๊กตา ทำด้วยขวดยาทาเล็บนะคะนี่นะคะ เราใช้ยาทาเล็บนะคะ แล้วก็ใช้ ไอ้ไหมพรมนะคะ มาติดลูกตาแล้วก็ห้อยนี่ค่ะนี่ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะคะเอามาปั้นนะคะ ปั้นใส่เอาขวดอยู่ข้างในนะคะ ใช้ดินปั้นนี่ค่ะมาหนูก็จะมากินด้วยนะคะข้าวเม่าค่ะ ตุ๊กตาน้อยก็จะมากินข้าวเม่าด้วยนะจ๊ะ ค่ะมากินกันได้เลยนะคะ นี่อร่อยนะคะ ใส่มะพร้าวอะไรนะคะมะพร้าวขูดอ่อนนะคะ นี่นะคะหอมๆนะคะข้าวเม่าก็จะหอมนะคะ ถ้ามีกล้วยไข่หน่อยก็ยังดี กล้วยไข่ไม่มี ตลาดยังไม่มีนะคะกล้วยไข่ แม่ค้าน้อย นี่อร่อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายสีขาว เดี๋ยวดูไปดูมาก็สั่งของ ในนี้แหละค่ะ เพราะเราจะสั่งของสั่งดินนะคะ เราก็เข้าไปดูในป้านนะคะ ดินนี่ที่ป้านนี่นะคะ สั่งแล้วไม่ต้องไปจตุจักร ไกลมาก เหนื่อย ทำงานแต่ละชิ้นนะบางครั้งต้องใช้ กล้วยถ้าเป็นกล้วยไม้อยู่ในตอ กล้วยไม้นะคะ อยู่ในตอหรือเป็นกล้วยไม้ช้างกะอะไรพวกนี้นะคะ ก็ใช้ดินประมาณสัก3ก้อนถ้าไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่ใหญ่มาก ตอนนี้หยุดทำไปนานนะคะมาทำกับข้าว มันก็ชอบทุกอย่างอะเนาะไม่รู้จะ เราชอบไหนแล้วก็ทำ ดังไม่ปังไม่ปังไม่เป็นไรแต่ใจชอบมันทำให้เราสบายใจอะ คือว่าสบายใจในการที่เรา ทำและออก ความคิดเห็นออกมาจากใน YouTube เนี่ยมันสบายใจนะคะนี่คือกำไรแล้วค่ะ กำไรจริงๆอร่อยจริงๆอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ถ้าทำเยอะนะบางทีอ่ะส่งนะเป็นของฝันเนี่ยนะคะเนี่ย แบบ ตุ๊กตามั่งนี่เนี่ยส่งเป็นของฝันจนหมด เวลาเราทำเราก็เก็บ มีคนก็ มีนะคะมีสั่งนะคะแต่เราบางครั้งเรา ทำคนเดียวเนาะ ต้องใช้สติ นะคะในการทำไหนจะทำกับข้าวอะไรนี่ก็เลยต้องแบบว่า แบ่งเวลาให้ฉันบ้างนะคะบอกแบ่งเวลาให้ฉันบ้าง การทำนะคะ ศิลปะปั้น หรือออกแบบพวกนี้นะคะ มันต้องใช้สมาธิ และชอบเป็นคนที่ชอบเสียงเพลง แต่ทำไมถึงว่าที่ทำเนี่ยทำไมถึงมีเสียงเพลง เพราะในเสียงเพลงเนี่ยเราจะออกความคิดไอเดียแต่ละอันแต่ละอันหรือคำพูดแต่ละครั้งที่เราเอามาพูดนะคะนี่แหละ แล้วคือไอเดียมันจะออกมานะคะแบบทำอะไรที่แบบว่าเครียดๆคือว่ามัน ไม่สนุกอ่ะขอมีเพลงบ้างนิดหน่อยก็ยังดี ชอบจริงๆนะคะชอบเพลง ชอบทำงานที่มีเพลงอย่าง เราจะปั้นอะไรก็จะต้องเปิดเพลงเบาๆหน่อยค่ะความคิดมันจะได้มือ เวลาเราทำมือมันจะได้ รู้สมาธิหรือว่านึกว่าให้ทำตุ๊กตาหรือดอกไม้เนี่ย เราจะคิดค้นยังไงว่าจะให้มันฐานมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ความคิดมันจะออกมาเลยนะจริงๆความคิดเนี่ยเต็มเลยนะบางทีให้เด็กเด็กเล็กๆเนี่ยไปต่างจังหวัดก็ให้เขาทำเล็กๆเล็กๆเนี่ยเป็นของฝากแจกตุ๊กตามั่งอะไรเงี้ย ความคิดมันจะออกมาเลยนะคะในการทำทุกอย่างแหละ การทำการพูดหรืออะไรนะคะ แต่กับข้าวทำง่ายที่สุด กับข้าวกินทำง่ายที่สุดแล้วก็ธรรมชาติชอบต้นไม้ เป็นคำ รัก หมารักสัตว์จะเป็นคนเป็นแบบนี้นะคะ จะเลี้ยงทุกอย่างแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงสิ่งของอย่าง เลี้ยงหอยเชอรี่เรียกจะไม่กินเขานะคะเลี้ยงไว้เขาอย่างนั้นอ่ะเลี้ยงเขาเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันจะไม่กิน ไม่กินสัตว์ที่เราเลี้ยงนะไม่กิน ก็จะยาวมากไปแล้วนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขนะเดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้ปลอดภัยขอให้ครอบครัวของท่านหรือครัวเรือนนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามานะในชีวิตนะคะบุญรักษา พระคุ้มครองนะคะสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะนี่นะคะให้ดูนี่ไปเรื่อยๆก่อนจ้านี่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ